ยังอยู่ในวงการสงฆ์นะคะ หลังจากที่มีมติมหาเถรสมาคมระบุว่าพระธัมมชโยไม่ปาราชิกค่ะจากความเป็นพระภิกษุ เพราะว่าได้คืนทรัพย์สินไปหมดแล้ว กรณีสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ค่ะ วันนี้ที่หน้าวัดพระธรรมกายนะคะ ที่บริเวณอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี มีกำลังทหารกว่า สิบ นาย พร้อมรถโบวี่มาตรึงกำลังเต็มหน้าวัดเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็มีการป้องกันภัยไว้ก่อน เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดเหตุที่มีกลุ่มคนจากศิษย์ของพระพุทธอิสระ แห่งวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมอาจจะยกกำลังมากดดันพระวัดธรรมกาย หลังจากที่มหาเถรสมาคมมีมติดังกล่าว ซึ่งทางด้านพระแสนพลกล่าวว่าภายในวัดพระธรรมกาย เหตุการณ์ยังปกติ พระยังทำกิจของสงฆ์เหมือนเช่นทุกวัน ก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่บ้านเมืองทุกฝ่ายที่เข้ามาช่วยดูแลค่ะและสำหรับบรรยากาศทั่วไปมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทั้งหมดประมาณ ห้าสิบ นาย มาดูแลความสงบเรียบร้อย โดยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของทางวัดพระธรรมกาย เพิ่มการตรวจสอบอย่างเข้มข้นกับรถยนต์ที่เข้าออกวัดค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นการเฝ้าระวังเท่านั้นนะคะตอนนี้